เป็นไงคะ
แล้ว
ไม่ตอนแรกเหมือนคนไร้บ้านแบบไม่มีที่จะไป สุดท้ายก็ได้ร้านนี้
อยากกินอะไรอ่ะ เปิดต้องส่งประกอบเหรอ อ๋อไม่ได้หรอ
ออกได้วะ
มีไก่เหี้ยกล้ามขึ้นอ่ะ
อ๋อฮะ
เนี่ยไหนคะทุกคนเรามาทำอะไรกัน
แก้ชง
แก้ชงแก้ชงก่อนสอบด้วยนะประเด็นอะ
แม่แบบว่ามานะแม่
ใครยังไม่ได้แก้ชงมาแก้ด้วยนะคะ
ร้อนมาก
สภาพ
เชียงใหม่วันแรก เชียงใหม่วันแรก
แล้ววันสุดท้าย ไม่ไหว
แล้ววันสุดท้าย
ร้อนจริง
เราเก็บมา
ลองแอปมานะคะ
ไกลจังวะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลเฟส
เซนเฟส
เออเซนเฟส
เรามาดูกันนะคะว่าใครจะได้ของเยอะที่สุด
มาดูกัน เดี๋ยวเจอกัน
ผมส้มเลยอ่ะ แล้วก็รอแอเรียลนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อหางนางเงือกแล้ว แล้วก็แบบ
ไปค่ะ
เดี๋ยวกูจะว่ายลงตรงนี้ เป็นไงคะ เป็นไงคะ
เห็นทวิตเตอร์
แต่มันน่ารัก
เออแต่มันน่ารักอะ
ขอดูก่อนนะ ไม่มีสีแค่นี้หรอ
เออ
ไม่เราต้องไปดูหลายๆที่ก่อนเว้ยแล้วเราก็ค่อยมาตัดสินใจเว้ย
ใช่ รอเพื่อนปาล์มเพื่อนปาล์มเลือกของนานมาก
รอปาง สภาพอะ
คือหลับได้นะ แบบจะหลับกลางอากาศอะเว้ย จริง
อืม
ดูตาดี
คือง่วงมากอะตอนเนี้ย
นอนในรถก็นอนไม่ได้เพราะแรกปวดคอค่ะ
2,000 years later.
บ๊ายบาย เจอกันที่โรงแรม
คือกูอะมองทางแบบหนักมากเพราะว่าต้องการรู้
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักกัน
เฮ้ย ตามมานะคะทุกคนตามมานะคะ 405 405ไปทางซ้ายนะคะเฮ้ย
เขาบอก
คีย์การ์ดก่อนลูกเสียคีย์การ์ดก่อนโอ้ยเหี้ยไม่
อุ้ยอุ้ยลูก
เจ็บ
อุ้ยเตียงใหญ่มาก
เออโอ้เจ็บอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยมึงเที่ยนี่นอนได้4-5 คนเลยนะพูดจริง
ใช่
เฮ้ยมึงห้องดีมาก
ห้องดูดีมาก
เอาจริงเริ่มหายเหนื่อยมากแล้วอยากเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยเนี่ย ตอนแรกง่วงนะที่เอานอน
เอาใส่ตู้เย็นนะ ไปดูห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ไม่ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อนเป็นยาสีฟันหลอดเป็นแบบ3 คนอย่างเงี้ยไปเอ้า แปรงฟันเหรอ
แปรงฟัน
เออ จริงๆเราไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้นะ
ตายแล้วคือ นี่อะไรอ่ะหมูกลมผมกูมาทำไมเนี่ย
ให้ดูมี rain shower ด้วย
โอ้ยมึงเขาแบบชอบมากแล้วห้องอ่ะคนละเท่าไหร่นะ
คนละ
400 กว่าบาท
เออ
400 กว่าบาท
แม่ต้องขอบคุณแม่ตองนะคะ
ต้องขอบคุณแม่นะคะ
ค่ะ
โอ้ยอะ สภาพ ตอนนี้ทำอะไรคะทุกคน สภาพ
รอไปกินปิ้งย่าง
เราไปกินปิ้งย่าง
รถนั้น
คือนานมาก
นานมาก น่าแบบนานอะ
เหนื่อยเพื่อนเมื่อกี้ทำอะไรมาคะ เมื่อกี้ทำอะไรมา
ว่ายน้ำ
อีเหี้ยแล้วคือแบบกูปวดตามากเลย คือแบบปวดตามากพอไปว่ายน้ำ
คือของกูไม่เรียกว่ายน้ำนะเรียกแบบเข้าไปแช่น้ำอีเนี่ย ยิ่งกว่าคุ้มอีกอะยิ่งกว่าแช่น้ำอะไปทำอะไรกันถามจริง
อืม จริง <laughs>
งงเหมือนกัน เหมือนแบบไปเล่นสระว่ายน้ำมา10 ปีเลย
เราเจอกันที่ปิ้งย่างค่ะทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย ตอง มาแล้วนะคะ สู้ชีวิตอะ ดูสู้ชีวิตมากเลย
ดูอีตองม่วนจิวแล้วดูกู
สู้ชีวิตนะคะตอนนี้
หายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คณะวิจิตรศิลป์มช.นะคะ รอเพื่อนสอบเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไป
รอดูเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่กับใครคะ บ๊ายบาย อร่อยไหม อร่อยไหม ปาล์ม
ไม่แล้วโทษนะถ่ายตอน
อร่อยไหม
จะหมดแล้วอะ
ก็คือจะหมดแล้ว คืออร่อยมาก ดู เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะทุกคน กลับกี่โมง
3:50เอ้ยขึ้นรถ3:50เดี๋ยวต้องไปก่อน เดี๋ยวตกรถ
เออ เดี๋ยวตกรถสัก3 โมง
สรุปอยู่เชียงใหม่อีกวัน
เพื่อนๆสองคน เป็นไงบ้าง
ร้อน
ร้อนมาก
นะคะ จริงๆภายใต้แมสนี่ก็คือแบบหน้าแบบไม่ไหวแล้ว
เยิ้มแล้วเด้อ
ภายใต้แมส
ไม่เหมือนแอร์โฮสเตสเลยอ่ะเที่ยวบินนี้นะคะ เราจะพาคุณไปนรกค่ะอีสาน
พี่ฟ้ารถไหน
เอว รถเอว
อันนึงแล้วกันเนาะ เหลือให้เขาสักอันนึงเผื่อมีเด็กอยากกิน
อะไรเพิ่มไหม ไอ
ปาล์ม
เด็กหญิงคนนั้นที่ไว้เงา
บ๊ายบาย ถึงแล้ว ถึงแล้วปาล์มบ๊ายบาย บาย